Top of the World วันนี้เราพาไปล่องเรือใช้ชีวิตกันกลางทะเลอันดามัน ดำน้ำดูความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเลไทย ชื่นชมและภูมิใจกับทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามใต้ท้องทะเล ชมปะการังหลากสีสันที่กองหินริชริว จุดดำน้ำที่ได้ชื่อว่าสวยงามระดับหนึ่งในสิบของโลก ชมโลกใต้น้ำกันต่อที่เกาะบอนและเกาะตาชัย อีกจุดดำน้ำที่เป็นไฮไลท์ของเมืองไทย ตื่นตากับฝูงปลาหลากชนิด จะทำให้คุณหลงไหลและหวงแหนทะเลไทยมากขึ้น ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาถ่ายทำกันกลางทะเลเลยนะครับ อยู่บริเวณอันดามันตอนเหนือนะครับ อันดามันเหนือนี่ก็คือเรานับจากทางเหนือของภูเก็ตขึ้นมาเป็นอันดามันเหนือก็จะครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ เราเดินทางมาโดยเรือถาปนาแคตมารานเรือถาปนาแคตมารานเนี่ยก็จะเป็นเรือสำราญขนาดกลางนะครับ ก็สามารถจุผู้โดยสารได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าท่าน แล้วก็ทุกห้องนอนในเรือลำนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แล้วก็บนเรือเนี่ยก็จะมีอ่างจากุซี่ มีทั้งหมดเนี่ยสามชั้นนะครับ ก็คือชั้นล่างที่เป็นแพลตฟอร์มเข้ามาก็จะเป็นบริเวณที่เก็บอุปกรณ์ดำน้ำ เป็นบริเวณที่เราตากอุปกรณ์ดำน้ำ ตากเสื้อผ้า แล้วก็ตรงบริเวณจุดดำน้ำ ตรงบริเวณแพลตฟอร์มเนี่ยข้อดีที่ต่างจากเรือลำอื่นๆ ตรงที่ว่าเรือลำนี้เนี่ยเขามีลิฟต์ไฮดรอลิกที่จะใช้ยกขึ้นยกลงด้วย อย่างเช่นเวลาที่เราลง dinghy เนี่ยหรือลงเรือยาง หรือแม้แต่ลงน้ำเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง ปีนเรือยางให้ลำบาก เพราะเขาจะเอาเรือยางเนี่ยขึ้นมาบนลิฟต์แล้วก็ยกขึ้นมาให้เราก้าวเข้าไปได้ง่ายๆ ก็สามารถที่จะดำน้ำได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็เรือลำนี้เนี่ยก็เป็นเรือที่ออกแบบมาเพื่อนักดำน้ำ โดยเฉพาะนักดำน้ำแบบสกูบ้าเนี่ยก็จะสามารถมาเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายมากนะครับ ภายในเรือเนี่ยพอเข้ามาจากบริเวณชั้นล่างก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ซึ่งก็จะมีห้องนอนแบบไซส์ C อยู่คือด้านข้างๆเนี่ยเป็นห้องนอนแบบเตียง twin ทั้งหมด มีห้องน้ำในตัวทั้งหมด เราก็จะมีห้องหัวเรือเรียกว่า front C ก็จะเป็นห้องแบบเตียงใหญ่เป็นเตียง king size นะครับ ที่สำคัญเนี่ยเตียงเนี่ยเขาใช้เตียงยี่ห้อดีใช้ยี่ห้อโอมัสนะครับ ซึ่งเป็นเตียงคุณภาพสูงนอนสบาย ทุกห้องเนี่ยมีห้องน้ำในตัว สามารถที่จะอาบน้ำกันได้ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับ พอขึ้นชั้นสองขึ้นมาชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร ซึ่งเป็นโซนที่เปิดโล่ง ก็สามารถรับประทานอาหาร ซึ่งต้องบอกว่าอาหารในเรือลำนี้เนี่ยอร่อย อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมีอาหารอร่อยเยอะแยะมากมาย เมื่อเช้านี้ก็จะเป็นติ่มซำ แล้วก็มีปักกุเตมีสารพัดอย่าง บางวันก็จะมีการทำบาร์บีคิวบนดาดฟ้าเรือ บริเวณชั้นสองเนี่ยพอเข้ามาข้างในหน่อยก็จะเป็น บริเวณที่เรียกว่าซาลอนหรือบริเวณห้องนั่งเล่น ซึ่งเป็นที่ที่สามารถจะนั่งดูทีวีขึ้นมานอนพักผ่อนระหว่างที่ดำน้ำหรือระหว่าง <coughs> กลางวันในการที่จะเข้ามานอนพัก รวมทั้งเป็นห้องที่ใช้ในการ briefing ก่อนที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะมาพูดคุยกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร ก็ใช้ห้องนั้นเป็นห้องหลักนะครับ ส่วนข้างบนตรงจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือบริเวณดาดฟ้าเรือ ก็จะมีวันหนึ่งซึ่งเขาจะทำบาร์บีคิวปาร์ตี้ด้วย ก็จะมาบาร์บีคิวกันบนดาดฟ้าเรือ แล้วก็เป็นจุดที่มานั่งเล่น หลายคนเนี่ยเอาหอบหมอนหอบผ้าห่มเนี่ยขึ้นมานอนกันบนนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยมานอนชมดาวกันเรียกได้ว่าธรรมชาติสดๆแล้วก็สบายๆเลยนะครับวันนี้อากาศสบายมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยจุดที่เราถ่ายทำกันอยู่นี่ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่เรียกว่าริเชริวริเชริวเนี่ยจะอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของอันดามันถือถ้านับจากภูเก็ตเนี่ยถือว่าตะวันตกเฉียงเหนือค่อนมาทางใกล้เคียงกับชายแดนของน่านน้ำของพม่าริเชริวถือว่าเป็นจุดดำน้ำที่สวยงามติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก ภายใต้น้ำเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทางชีวภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปะการังอ่อนปะการังแข็งกะละปังหารวมถึงสัตว์เล็กๆน้อยๆแล้วหลายครั้งเนี่ยคนก็สามารถหาเจอสัตว์ใหญ่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นฉลามวาฬเป็นแมนตาเรย์ซึ่งก็หวังว่าในทริปนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ไปดำริชริวเนี่ยคือถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักดำน้ำเนี่ยก็อาจจะเดินทางมาไม่ถึง เพราะว่าอยู่ค่อนข้างห่างไกล แล้วเดินทางมาวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองแล้ว วันแรกเนี่ยเราออกเดินทางจากภูเก็ตพอออกจากภูเก็ตปุ๊บเนี่ยเราออกตอนกลางคืนเรือออกเรือออกจากท่าเรือรัศดาที่ภูเก็ตเนี่ยประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนะครับเขาก็ตีมาเรื่อยๆ ก็ฝ่ากระแสน้ำคืนแรกน้ำค่อนข้างแรง แต่ว่าด้วยความที่เป็นเรือออกแบบมาเป็นเรือสองลำตัวหรือเรือแคตตามารานเนี่ยมันก็จะช่วยลดการสั่นสะเทือนหรือลดในเรื่องของการโคลงไปได้มากกว่าเรือทั่วไป ถ้าเป็นเรือที่เป็นลำตัวเดียวเนี่ยก็จะโคลงมากกว่าเรือที่เป็นแคตตามาราน แต่ถึงขนาดนั้นเนี่ย ก็วันแรกถือว่าน้ำแรงเอาการทีเดียว หลายท่านที่มาเดินทางมากับเราในเรือลำนี้เนี่ยก็มีอาการเมาเรือกันบ้าง เช้ามาเนี่ยเรามาที่เกาะสี่เป็นเกาะที่มีที่ทำการของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิรัน ตรงเกาะสี่พอหลังจากช่วงสึนามิเกิดขึ้นแล้วเกิดมีกระแสในการอนุรักษ์ฟื้นฟูในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าต้นทุนทางการท่องเที่ยวอันหนึ่ง ซึ่งเราต้องให้ความสำคัญมากๆ ก็คือต้นทุนในเรื่องของสิ่งแวดล้อม คือหลายคนเนี่ยมองเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเพียงแต่แค่เม็ดเงินที่จะนำเงินเข้ามาสู่ประเทศไทย แต่เราต้องมองในเรื่องของต้นทุนทางเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาดำน้ำมา snorkel เนี่ยมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่มากก็น้อย แต่พอหลังจากสึนามิเนี่ยก็จะมีการปิดจุดดำน้ำไปหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณเกาะหนึ่งซึ่งเคยสวยงามเกาะหนึ่งนี่ผมเข้าใจว่าปิดมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมาเปิดอีกเร็วๆนี้ หรืออย่างบริเวณแถวๆเกาะห้าเนี่ยก็จะมีบริเวณที่เขาเรียกว่า East of Eden East of Eden เนี่ยก็ปิดมา หลายปีแล้วเหมือนกัน ตรงนั้นก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งอุดมสมบูรณ์สวยงามมาก มี dive site หลายจุดซึ่งปิดไปแล้ว อย่างเช่นเรือนกล้วยไม้ที่ปิดเนี่ยคือปิดเพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยมันซ่อมแซมตัวเองแล้วกลับคืนมาได้เหมือนเดิม คือถ้าในระบบนิเวศทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ไปรังแกธรรมชาติเขามากจนเกินไป ธรรมชาติมันสามารถที่จะฟื้นฟูตัวมันเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไร เพราะธรรมชาติเนี่ยมันอยู่กันอย่างสมดุล คือถ้าเราปล่อยให้มันอยู่อย่างสงบสงบมันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่มีการปิดหลายๆจุดดำน้ำแล้วก็มีการสร้างจุดดำน้ำใหม่ dive แรกที่เราไปดำน้ำกันเนี่ยก็คือบริเวณที่เขาเรียกว่า Zodiac Zodiac ที่แปลว่านักษัตรต่างๆ นักษัตรหรือปีนักษัตรอย่างชวดฉลูขาลเถาะละกาจอกุลเนี่ยแหละครับเป็นจุดที่เข้าประติมากรรมใต้น้ำเนี่ย ลงไปวางไว้เป็นปะการังเทียมนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดดำน้ำใหม่ให้กับนักดำน้ำการสร้างปะการังเทียมเนี่ยหลักการก็คือเพื่อให้มีวัตถุลงไปแล้วให้สิ่งมีชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นปะการังเป็นสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยเริ่มต้นมาเกาะที่บริเวณประติมากรรมที่เอาไปวางเป็นปะการังเทียมใต้น้ำผ่านระยะเวลาไปช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดปะการังเกิดขึ้นพอเกิดปะการังเกิดขึ้นปลาเล็กปลาน้อยก็จะเข้ามาอาศัยหลบคลื่นอยู่บริเวณปะการังเทียมที่เอาไปทำแล้วก็จนเกิดสิ่งที่เรียกว่า habitat เป็นที่อยู่อาศัยของปลานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่และขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างจุดดำน้ำใหม่การสร้างจุดดำน้ำใหม่เนี่ยก็เพื่อจะลดโหลดหรือลดปริมาณนักดำน้ำที่จะไปดำน้ำในจุดธรรมชาติซึ่งอันนี้เนี่ยเราต้องถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการหนึ่งที่จะอนุรักษ์รักษาธรรมชาติของเราที่สวยงามคือนอกจากปล่อยให้ธรรมชาติมันดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ยเราสร้างจุดดำน้ำเทียมขึ้นมาให้มันค่อยๆสวยงามขึ้นมาแล้วเป็นการกระจายนักดำน้ำเพิ่มจุดดำน้ำเพิ่มตัวเลือกให้ดำน้ำเนี่ยให้มาดำน้ำที่นี่ก็จะทำให้จุดดำน้ำธรรมชาติเนี่ยได้พักผ่อนได้มีโอกาสที่จะฟื้นฟูขึ้นมาเราลงไปดำที่นู่นเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดพูดถึง การ เรียงตัวกันของจุดดำน้ำเนี่ยลงไปถึงปุ๊บก็จะเจอ ตัวประติมากรรมที่เป็นรูปของปีหมูปีกุลนะครับแล้วก็จะไล่ไปตามปีนักษัตรต่างๆที่จุดโซเดียกเราลงไปตรงจุดนั้นกันเป็น dive แรกเราก็ถือว่าเป็น dive check ด้วยเพราะว่าเป็นจุดดำน้ำที่ค่อนข้างที่จะดำง่ายเนื่องจากบริเวณน้ำเนี่ยน้ำจะค่อนข้างใสพอน้ำใสเนี่ยแล้วก็พื้นเป็นพื้นทรายอยู่ค่อนข้างเยอะพอเป็นพื้นทรายอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็เลยช่วยทำให้สามารถที่จะดำได้ง่ายเพื่อจะลงไปดู skill ของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยจุดดำน้ำจุดที่สองที่เราไปกันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดดำน้ำที่สวยก็คือบริเวณที่เรียกว่า Waste of Eden อย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าจุดดำน้ำหนึ่งที่ปิดไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ปิดไปแล้วหรอกต้องต้องใช้คำว่าปิดชั่วคราวเพื่อให้ธรรมชาติมัน ฟื้นฟูตัวมันเองเนี่ยตัว East of Eden ปิดไปแล้ว แต่ตัว West of Eden เนี่ยอาจจะสวยไม่เท่า East of Eden แต่ก็เป็นจุดที่มีความสวยงามครับ จุดนี้เนี่ยนะครับลงไปก็จะเจอกองหินใต้น้ำลักษณะของกองหินใต้น้ำที่ West of Eden เนี่ยก็จะเป็นกองหินใต้น้ำสามกองเรียงกัน แล้วก็ลงไปว่ายวนๆดูรอบๆกองหินต่างๆ ทั้งสามกองเนี่ยนะครับแล้วก็ไปดูความสวยงาม แต่ว่าตอนลงที่ West of Eden เนี่ยโชคดีมาก พอลงไปปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยเนี่ยโดยที่ยังไม่ทันได้ตั้งใจหาเนี่ยก็คือ เราเห็น Black Tip Shark ก็คือฉลามครีบดำเนี่ยว่ายผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็วกล้องแทบจะจับไม่ทันเนี่ยนะครับ ผ่านเข้ามาก็เป็นเป็นฉลามครีบดำที่ตัวค่อนข้างยาว ก็ว่ายเข้ามา อันนี้ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าธรรมชาติของทะเลเนี่ย ยังสวยงามอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น dive ที่สอง พอ dive ที่สามเนี่ยเราก็ไปดำกันที่เรามาที่บริเวณเกาะแปดเกาะแปดของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันเนี่ยนะครับก็จะมีจุดเด่นของเกาะแปดเลยเห็นปุ๊บเนี่ยจะรู้ว่าเนี่ยแหละคือเกาะแปดก็คือหินเรือใบ หินเรือใบที่อยู่บนยอดเขานะครับเป็นหนึ่งในจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยที่สุดของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับที่เกาะแปดเนี่ยเราไปดำกันตรงบริเวณที่เรียกว่าโดนัลด์ดักเบย์นะครับหรือว่าหินหัวเต่า ตรงบริเวณหินหัวเต่าเนี่ยเราลงไปดำน้ำตรงบริเวณจุดนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเย็นละ เพราะว่าเราเริ่มต้นดำน้ำวันแรกเนี่ยช้า เนื่องจากว่าเราออกจากท่าเรือมาเนี่ยค่อนข้างช้าก็มาถึงที่ซิมิลันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลงไปดำน้ำก็มีความที่สวยงาม แต่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าน้ำแรงกว่าวันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้เราใช้เวลาตลอดทั้งคืน เพื่อเดินเรือจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันเนี่ยมาถึงตรงจุดนี้คือจุดที่เรียกว่าริเชริลริเชริลเนี่ยเป็นจุดที่มีกองหินอยู่ใต้น้ำนะครับเขาก็ตั้งชื่อตามนักสำรวจชาวดัชซึ่งเดินทางมาโดยเรือเข้าใจว่าสมัยยุคสำรวจโลกเนี่ยเขาเดินทางมาสำรวจดินแดนพ้นทะเลทางซีกนี้ใกล้ๆพม่าเนี่ยก็น่าจะมาเจอกองหินใต้น้ำอาจจะเป็นเพราะเรือที่เข้ามาใกล้บริเวณที่นี่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นกองหินซึ่งยอดเนี่ยเวลาน้ำลงเนี่ยยอดก็จะอยู่แค่ประมาณ ห้าหก เมตรเท่านั้นเองแต่ว่าเมื่อเช้าเราลงไปตอนช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ย ยอดก็เลยอยู่ประมาณ เก้า เมตร สิบ เมตรเนี่ยนะครับก็จะเป็นกองหินขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ใต้น้ำที่นี่อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นถือว่าเป็นจุดดำน้ำที่มีความสวยงามอันดับต้นๆของโลกหลายคนหลายที่เนี่ยนะครับจัดให้กองหินริเชริลเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบจุดดำน้ำที่สวยงามที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราไปชมความสวยงามของบริเวณกองหินริเชริลกันครับ พักกันสักครู่ครับ ก็อยากจะบอกน้องๆที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้รวมถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่ดูรายการอยู่ขณะนี้ช่วยกันบอกลูกหลานของเราเนี่ยให้รักและห่วงแหนในสมบัติของชาติ จะเห็นได้ว่าทรัพยากรธรรมชาติของโลกนี้ของประเทศไทยเนี่ยมีความสวยงามมากนะครับเป็นสิ่งที่น่าห่วงแหนมากนั่นคือสาเหตุที่ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาถึงได้อยากมาดูความสวยงามของทะเลไทยธรรมชาติที่สวยงามของไทยกันมากมาย
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
กลับมาต่อกันนะครับยังอยู่กลางทะเลบริเวณอันดามันเหนือหรือบริเวณที่เรียกว่ากองหินใต้น้ำริชริลถ้ามองตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยว่าเราอยู่บริเวณริชริลแต่ถ้ามองโดยรอบเนี่ยจะเห็นว่ามีทุ่นสีเหลืองเนี่ยอยู่รอบเป็นวงกลมเลยนะครับเพราะทุ่นสีเหลืองเนี่ยมีไว้เพื่อให้เรือเนี่ยมาจับทุ่นนะครับเพราะตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องทิ้งสมอนะครับเพราะว่าการทิ้งสมอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการทำลายธรรมชาติอย่างหนึ่งเพราะบางทีสมอมันลงไปโดนปะการังลงไปโดนทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาจะทำทุ่นเอาไว้ให้เรือจับแต่ว่าตรงจุดที่เป็นศูนย์กลางของเอ่อจุดดำน้ำเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เขาจะผูกไว้ด้วยตัวทุ่นสีส้มตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ให้เฉพาะเรือเล็กเนี่ยเข้าไปส่งเพื่อให้นักดำน้ำเนี่ยลงน้ำเรามาเรือค่อนข้างใหญ่เรือถาปนาแคตตามารานเนี่ยก็จะจอดผูกอยู่กับทุ่นสีเหลืองนะครับเหมือนกับเรือลำใหญ่และเหมือนอื่นนะครับก็จะมีแต่เรือลำเล็กๆเท่านั้นที่จะเข้าไปผูกที่ทุ่นสีแดงหรือสีส้มได้นะครับเวลาลงไปปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นความสวยงามของโลกใต้น้ำลองไปชมโลกใต้น้ำของที่ริชริลกันสักครู่ครับ นี่แหละครับความสวยงามของโลกใต้น้ำที่ขึ้นชื่อว่าสวยติดหนึ่งในสิบของโลกนะครับที่ริชริวเราถ่ายทำกันเนี่ยในวันเด็กแห่งชาตินะครับซึ่งปีนี้เนี่ย <coughs> ก็เป็น น่าจะเป็นปีที่เก้าแล้วนะที่เราได้คำขวัญวันเด็กจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นปีที่ สิบ สิบเอ็ดหรือเปล่านะครับอย่างมากก็อีกสองปีนะครับเพราะว่าอายุรัฐบาลเหลืออยู่เท่านั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ใช่อายุรัฐบาลสิพูดถึงกรณีว่าถ้าสมมุติว่ามีการเลือกตั้งแล้วกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนายกท่านนี้หรือบิ๊กตู่ก็จะอยู่ได้อีกสองปีก็จะต้องดูกันนะครับว่า นายกคนละครึ่งครึ่งหน้าครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นใครแต่เราก็พูดราวกับว่าท่านจะได้กลับมานะครับแต่หลายคนที่ดู Top News ก็เชื่อว่าอยากให้ท่านกลับมาอยู่ดีนะครับที่พูดถึงอย่างนี้ตอนนี้เพราะว่า ตอนที่ออกอากาศอยู่นี้เนี่ยก็คือวันเสาร์ที่สองของปีซึ่งถือว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติก็อยากจะบอกน้องๆที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้รวมถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่ดูรายการอยู่ขณะนี้ช่วยกันบอกลูกหลานของเราเนี่ยให้รักและห่วงแหนในสมบัติของชาติจะเห็นได้ว่าทรัพยากรธรรมชาติของโลกนี้ของประเทศไทยเนี่ยมีความสวยงามมากนะครับเป็นสิ่งที่น่าห่วงแหนมากนั่นคือสาเหตุที่ทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาถึงได้อยากมาดูความสวยงามของทะเลไทยธรรมชาติที่สวยงามของไทยกันมากมายแต่ว่าจริงๆจุดขายของไทยเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ทรัพยากรธรรมชาติเรามีทรัพยากรธรรมชาติหรือฮาร์ดแวร์ที่ดีแล้วเนี่ยเราต้องมีซอฟต์แวร์ที่ดีด้วยซอฟต์แวร์ที่ดีของไทยเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนานของชาติไทยรวมทั้งมารยาทที่ดีของคนไทยในการต้อนรับนักท่องเที่ยว คนไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในชาติที่มีจิตที่จะบริการหรือ Service Mind เนี่ยค่อนข้างสูง โดยเฉพาะมารยาทไทย การสวัสดี การยิ้มแย้มแจ่มใส การเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม Land of Smile เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาอยากจะมาเที่ยวแล้วเขาประทับใจ คือไม่ใช่ว่าเราธรรมชาติสวยอย่างเดียว เรามีวัดวังเก่าๆที่สวยอย่างเดียว คนไทยเองนี่แหละครับที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเข้ามา และที่สำคัญอย่างที่ผมเน้นก็คือมารยาท คนไทยเราเนี่ยถือว่าโดยเฉพาะคนไทยที่สั่งสอนลูกหลานดีๆเนี่ยก็จะมีความเป็นสมบัติผู้ดี การมีมารยาทรู้จักกาลเทศะไม่เป็นคนก้าวร้าว เป็นคนที่รักในประเทศไทยรวมถึงรักและก็อนุรักษ์สิ่งที่ชนรุ่นก่อนหน้าเราเนี่ยทำกันมา ดูแลกันมาแล้วส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยรู้จักที่จะหวงแหนความเป็นไทยเอาไว้ เก็บเอาไว้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เติบโตต่อยอดสืบสานกันต่อไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่รักประเทศไทย เราก็รักในทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย ว่าเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เราคนไทยด้วยกันเนี่ยเราก็น่าจะช่วยกันสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้ดีๆขึ้นไปนะครับ ธรรมชาติของไทยเนี่ยสวยงามนะครับสำหรับทริปนี้เนี่ยเรามาดำน้ำกันทั้งหมดเนี่ยเป็นทริปที่นอนในเรือ ห้า วัน สี่ คืนนะครับ โดยที่เราพูดถึงไปแล้วว่าเราไปดำวันแรกเนี่ยก็คือที่ซิมิลัน วันนี้เรามาที่บริเวณริชริลกองหินริชริลซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะภูเก็ตค่อนมาใกล้ๆกับพม่า วันนี้เนี่ยเราจะดำน้ำกันที่ริชริลตลอด สาม dive เลย ซึ่งเป็นจุดที่สวยงามมากนะครับ เราก็หวังว่าเราจะได้เจอสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ หลังจากนั้นเนี่ยเรือก็จะตีเข้าไปเที่ยวกันต่อที่บริเวณเกาะบอนเกาะตาชัย เกาะบอนเกาะตาชัยเนี่ยก็เป็นเกาะที่สวยงามอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันเหมือนกันนะครับ ที่เกาะบอนเกาะตาชัยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพบเห็นสัตว์ใหญ่ๆ อย่างเช่นตัวแมนตาเรย์แมนตาเรย์ก็คือปลากระเบนตัวใหญ่เลยครับที่เราเคยเห็นเนี่ยปลากระเบนแมนต้าเนี่ยสามารถที่จะตัวใหญ่ความกว้างเนี่ยประมาณรถปิกอัพเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเห็นที่บริเวณเกาะบอนเกาะตาชัยได้ถ้าเราโชคดีนะครับ เราก็หลังจากนั้นเนี่ยเรือลำนี้ก็จะเข้าไปพาเราไปดำน้ำไปเที่ยวต่อที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะสุรินทร์ก็เป็นอีกที่หนึ่งซึ่งสวยงามนะครับ หลังจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์เรือก็จะตีกลับมาที่ซิมิลันในวันที่ สี่ ของการดำน้ำนะครับทริปนี้จะดำน้ำกันทั้งหมด สี่ วัน หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ สี่ พอดำน้ำเสร็จ เรือก็จะตีกลับมาภูเก็ตก็ถึงภูเก็ตในเช้าวันที่ ห้า เพราะเรือลำนี้เราเดินทางกัน ห้า วัน สี่ คืน หวังว่านะครับเราจะมีโอกาสได้มาเที่ยวกันฤดูดำน้ำในช่วงเดือนที่มาเหมาะกับการมาเที่ยวในฝั่งอันดามันที่สุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา แล้วก็เมษาก็คือประมาณครึ่งปี อุทยานแห่งชาติต่างๆก็จะเริ่มปิดเพื่อให้ฟื้นฟูแล้วก็ปิดเพราะว่าสภาพอากาศซึ่งสภาพอากาศก็จะมีคลื่นลมแรงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเริ่มเข้ามาทางฝั่งนี้นะครับอุทยานแห่งชาติส่วนใหญ่ทางฝั่งอันดามันก็จะเริ่มปิดตั้งแต่ประมาณกลางเดือนเมษาธรรมชาติก็จะมีโอกาสฟื้นฟูไปอีกครึ่งปีแต่โชคดีที่เมืองไทยเรามีฝั่งอ่าวไทยพอฝั่งนี้ปิดปุ๊บเนี่ยฝั่งอ่าวไทยก็จะสามารถเที่ยวได้แล้วก็เป็นฤดูท่องเที่ยวของฝั่งอ่าวไทยเนี่ยในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเห็นไหมครับว่าเมืองไทยเราเนี่ยเรามีทะเลสองซีกเมืองไทยเราเนี่ยมีสิ่งที่น่าห่วงแหนเยอะเราสามารถที่จะเอาไปอวดคนทั่วโลกได้เยอะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะมีทริปที่จะไปเที่ยวต่างประเทศมาเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะครับในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาวของหลายประเทศซึ่งเขาหนาวกันทริปหนึ่งที่เราไปเที่ยวแล้วอยากจะเชิญชวนเราก็ยังมีที่ว่างอยู่นะครับก็คือไปเที่ยวชม Snow Monster กันที่ญี่ปุ่นครับเราจะบินจากกรุงเทพไปลงที่โตเกียวแล้วเราจะเที่ยวในเส้นทางที่ไม่เหมือนใครคือออกจากโตเกียวเนี่ยมุ่งหน้าขึ้นไปทางตอนเหนือของเกาะฮอนชูไปดู Snow Monster กันที่เทือกเขาซาโอะ Snow Monster เนี่ยมันเกิดจากหิมะที่ทับถมกันบนต้นไม้แล้วก็ความชื้นและกระแสลมมันทำให้หิมะซึ่งกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยเจอลมก็จะค่อยๆยืดออกไปเป็นแขนขาแล้วก็จะกลายเป็นรูปร่างเหมือนอสุรกายจนเขาเรียกว่า Snow Monster แต่บนเทือกเขาเนี่ยก็จะมีตัวอสุรกายหิมะเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่นี่ก็จะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามที่หนึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปพักที่สกีรีสอร์ทที่สวยงามให้ได้พักผ่อนได้นอนเล่นทริปที่ไปวันที่ สองถึงแปด กุมภาพันธ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทริปที่สบายๆไม่เหนื่อยนะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะกังวลว่าเอ้ยสูงอายุแล้วไปได้หรือเปล่าทริปนี้เดินเดินทางน้อยเพราะว่าเราเปลี่ยนที่พักกันแค่สองครั้งเองคืนแรกเนี่ยเรานอนที่บริเวณทางเหนือของโตเกียวคืนที่สองคืนที่สามเนี่ยเราจะนอนกันที่แถวอุระบันไดนะครับก็เป็นรีสอร์ทสกีรีสอร์ทพักผ่อนสบายๆสองคืนแล้วก็ย้ายที่นอนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็มาอยู่ที่โตเกียวอีกสองคืนเพราะฉะนั้นเป็นทริปที่สบายครับได้ดูวิวแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเดินเยอะเดินมากเพราะว่าทริปนี้เดินไม่เยอะไม่มากไม่เหนื่อยไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกันเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยก็ใกล้จะหมดละพอหมดฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูสปริงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้เห็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งคือไปญี่ปุ่นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถจะไปได้ด้วยตัวเองไปอย่างไรก็ได้แต่ไม่ว่าไม่ว่าจะไปกับใครไปอย่างไรก็ไม่เหมือนไปกับ Around the World เพราะว่าเรารู้จักญี่ปุ่นเป็นอย่างดีเรารู้ว่าที่ไหนที่เราจะสามารถพาไปเที่ยวได้แบบไม่เหมือนใครนะครับปิดท้ายด้วยคลิปสวยๆจากภาพใต้ท้องทะเลครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ